สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ในเรื่องสายใย Blue Archive นะครับผมวันนี้มากับ ในเรื่องสายใยของโอ้แป๊บนึงนะ ฟูกะปีใหม่นะครับผมเฮ้ย มาลุยกันเลยดีกว่า สวัสดีนะคะคุณครูสิ้นปีแล้วนะคะขอให้คุณครูนั้นมีความสุข มีช่วงเวลาดีๆในตอนสิ้นปีนะคะ ปีนี้ฟูกะเนี่ยเก่งมากเลยนะปีนี้ฟูกะก็เก่งมากเลยนะ แล้ววันนี้จะทำอะไรล่ะ วันนี้ฉันคงยุ่งอยู่กับงานชมรมโภชนาการนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะการพยายามเต็มที่ให้ถึงที่สุดคือหน้าที่ของฉันยังไงล่ะคะ ตอนที่หนึ่งพรที่อยากขอนะครับ ไอกิโยะฟูกะ เฮ้ยวันนี้ก็เหนื่อยจังเลย คุณครู วันนี้มีธุระอะไรเหรอคะ ครูรอฟูกะอยู่นะคิดถึงฟูกะตันมากเลยก็เลยมาหาน่ะ รอฉันเหรอคะ <laughs> อะไรกันนะคะอะไรกันคะ อีกอย่างนะฉันเพิ่งจะทำงานชมรมเสร็จยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ เฮ้ยไม่เป็นไรหอม ไม่ใช่ละผมฉันก็ยุ่งไปหมดเลยอ่ะเสื้อฉันก็เลอะ คือแบบว่า ผมมาให้กำลังใจฟูกะนะเห็นว่าทำงานหนักตลอดปี อะคะ ถึงเห็นหน้าฉันไปมันก็คงไม่สนุกหรอกหรือว่าน่าดีใจหรอกไม่ใช่หรอคะ เฮ้ยเห็นหน้าฟูกะก็มีความสุขแล้ว ทำยังไงดีคะเนี่ยตอนนี้ฉันก็ไม่รู้เลยว่าจะทำตัวยังไงเนี่ยเสียงมันดังไปปะ ไม่ดังหรอก โอเค แป๊บนึงนะฮะ โอเคมาต่อใจเย็นนะฟูกะ <laughs> จริงๆเลยคราวหน้ารบกวนติดต่อมาก่อนนะคะ คะอยากมาเซอร์ไพรส์ฉันน่ะเหรอ คุณครูนี่บางครั้งก็ขี้แกล้งเกินไปแล้วนะคะเนี่ย ตารางงานหลัก หลังจากนี้เหรอคะ ฉันก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกนะคะ ถ้างั้นเราไปเดินเล่นกันไหม คะ เอาอะเดทในช่วงปีใหม่ นี่มันหรือว่าจะเป็นเดทเหรอคะแต่ว่าวันนี้ฉัน ไม่สิไม่ใช่แค่วันนี้แต่ว่าทุกๆวันก็เป็นแบบนี้นี่นะ น้องจะบอกว่าน้องยังไม่พร้อมนะ ไม่อยากไปเหรอนี่ <laughs> เปล่านะคะไม่ใช่ว่าไม่อยากไปแต่ว่าสภาพของฉันมันดูยุ่งมากเลยอะทั้งชุดทั้งผมทั้งหน้าฉันเนี่ย ไม่มีปัญหาอย่างนั้นหรอคะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอรบกวนด้วยนะคะ เอาว่ะ พาฟูกะไปเดท คุณครูมาในตัวเมืองกับฟูกะนะครับ อ๋อคนเยอะแยะเลยนะคะ ในช่วงงานเทศกาลคนก็จะเยอะแบบนี้สินะคะ พอมานึกๆดูนะนอกจากมาซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วน่ะ ฉันเนี่ยก็ไม่เคยออกมาเดินเล่นแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ทั้งที่มันเป็นภาพที่เคยเห็นบ่อยๆแต่ว่าโอ้ ฉันรู้สึกว่ามันแปลกใหม่มากเลยค่ะ ไม่หิวบ้างเหรอ ยูกะไม่รู้สึกหิวบ้างเหรอคะหิวเหรอคะ พอมานึกๆดูแล้ววันนี้โรงอาหารก็ไม่เปิดสำหรับมื้อเย็นด้วยสิ อ้าวอย่างนี้ก็เลี้ยงข้าวเด็กเลยเป็นเพราะว่ามันจะถึงวันหยุดยาวแล้วนะคาบเรียนก็ลดลงแล้วด้วยค่ะ แสดงว่าหิว คุณครูคะคือว่านั่นน่ะ ครูก็กำลังหิวอยู่พอดีเลยนะ อย่างนั้นเองเหรอคะ แหมคุณครูตัดสินใจจะพาจะไปเดินหาของกินเล่นกับฟูกะนะครับ ถึงปีใหม่จะผ่านมาแล้วแต่ก็ยังอยู่ปีใหม่ได้ ว้าวคุณครูคะดูนี่สิคะ นี่มันเนื้อห่อผักย่างเนื้อห่อผักย่างค่ะ แล้วก็มีท็อปปิ้งให้เลือกหลากหลายเลยนะทั้งสาหร่ายทั้งชีสทั้งต้นหอมโอ้ยอย่าพูดดิหิว คุณครูชอบทานแบบไหนคะ เอาแม่งทุกแบบอะ มีมาชีแพนขายด้วยค่ะ มันทำเป็นรูปน้องหมูด้วยนะคะน่ารักจังเลย มีลูกกวาดอัลมอนด์ขายด้วยเหรอคะ อ้าว นี่มัน จอยลี่บอลเร นี่มันก็คือเจลลี่นั่นแหละ เป็นขนมโดนัทอ๋อไม่ขนม <laughs> เป็นขนมโดนัทที่ทำจากแป้ง ได้ยินมาว่าถ้ากินตอนร้อนๆมันจะอร่อยมากเลยค่ะ อ๋อมันคือโดนัทโอเค ดูเหมือนเราจะกินแต่ของหวานกันนะคะเนี่ย โอเด้งค่ะโอเด้งพอดีเลย ว้าวถ้าเป่ายิงฉุบชนะก็จะได้กินอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะ เสียงยูกะเขาเป็นอย่างนี้ปะเสียงยูกะเขาต้องนุ่มๆกว่านี้ปะตอนนี้ฉันกินไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ครูว่าครูก็เห็นด้วยนะครูก็กินไม่ไหวเหมือนกันแต่ว่าพอได้ชิมอาหารหลายๆอย่างก็ดูเหมือนว่าจะมีแรงบันดาลใจมากขึ้นนะ โดยเฉพาะเนื้อห่อผักย่างอันนั้นน่ะ เนื้อบางๆ คลุกเคล้าเข้ากับซอสรสเผ็ดนิดหน่อยนำมาผัดกับผัดแล้วก็คงจะเป็นอาหารที่รสชาติดี โอ้ย คะไม่นึกว่า จะนึกถึงงานของชมรมโภชนาการที่นี่ด้วยอย่างนั้นเหรอคะ <laughs> คงติดเป็นนิสัยไปแล้วนะคะคงจะเป็นโรคบ้างานเหรอมั้งคะ โอกาสนี้ตั้งใจสุดๆเลยนะ แป๊บนึงนะฮะโอเคยังได้อยู่นะ แป๊บนึงนะครับ แป๊บหนึ่ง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  ลืมดู มีปัญหาแน่ๆ ผมลืมดูเป็นตั้งแต่ตอนไหนนี่ โอเคไม่ตัดด้วยกูเลียวจัดเอาดิ เลียวจัด real is real ครับ เอาดิไม่ตัดด้วยเอาดิเลียวจัดเลย แก้กันสดๆอย่างนี้แหละไม่ต้องตรงต้องตัดอะไรทั้งนั้นแหละ มากลับมา ไม่มีปัญหา มาต่อนะครับ เมื่อกี้ถึงอันนี้นะฮะ เราเซนเซก็บอกประมาณแบบ ขนาดมาที่นี่ก็ยังคิดถึงงานของชมรมโภชนาการโฟกะก็เลยบอกฮ่าคงติดเป็นนิสัยแล้วล่ะค่ะฉันเป็นโรคบ้างานแล้วมั้งคะเนี่ย ฟูกะตั้งใจสุดๆเลยนะ อย่างนั้นเหรอคะ ทุกๆคนเขาก็ทำกันแบบนี้ไม่ใช่หรอคะ ฉันก็ไม่คิดว่ามีแค่ฉันที่พิเศษหรอกนะคะเนี่ย เอ้ยแต่ฟูกะเขาบ้างานจริงนะเว้ยขยันทำงานมากคนเนี้ย ฉันก็แค่พยายามทำอย่างเต็มที่ก็แค่นั้นเองค่ะ เอ้ยอันนี้เขาขยันทำงานจริงฟูกะ แบบ ทำงานไม่มีวันหยุดเลยอันที่จริงกูแค่อยากให้ฟูกะได้มีเวลาพักเฉยๆน่ะ ขอโทษนะที่ทำให้นึกถึงงานอีกแล้ว ไม่ต้องขอโทษฉันหรอกนะคะมันเป็นเพราะว่านิสัยของฉันเองต่างหากล่ะ ถ้าคุณครูคิด มากมากขนาดนั้นฉันเนี่ยละอายใจจนสู้หน้าครูไม่ได้หรอกนะคะน่ะ แต่ยังไงอีกไม่นานมันก็ถึงวันหยุดยาวแล้วฉันก็คงจะได้พักบ้างละค่ะ ถ้างั้นปีใหม่นี้ฟูไก่อยากขอพรอะไร พรปีใหม่ของฉันน่ะเหรอ ไม่ใช่ อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ว่าก็รู้ๆกันอยู่แล้วด้วยไม่ใช่ว่าจะขอพรอะไรยังไม่รู้เลยว่าจะขอพรอะไร ยากมากเลยนะคะเนี่ยพอมาคิดๆดูฉันยุ่งจนไม่มีเวลาคิดเรื่องพวกนี้เลยอ่ะ แต่ว่าถ้าขอพรได้อย่างเดียว อยากก็ จริงด้วย ถึงจะไม่นานแต่ฉันก็อยากจะมีชีวิตแบบสงบสุขอยู่เงียบๆบ้างนะคะ มันจะได้สงบสุขไหมเนาะมันจะติดอะไรหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าจะได้สงบสุขพูดจริงๆนะคะ ชีวิตฟูกะนี่ไม่เคยสงบเลยนะเอาจริงๆ โอเค ตอนที่2นะครับ อ้าวฟูกะหายเดี๋ยว โอเคอยู่นี่โทษที สวัสดีนะคะคุณครู ฉันนอนตื่นสายซะแล้วล่ะค่ะฟูกะนอนตื่นสายเนี่ยนะ อายจังเลยนะที่คุณครูเห็นฉันในด้านที่น่าอายแบบนี้ฟูกะเป็นแบบนี้ก็ดูน่ารักดีนะเนี่ย จริงเหรอ อย่าตกใจนะคะคือว่าคุณครูคะ ถึงจะช้าไปสักหน่อยนะคุณครูเนี่ยอยากมารับประทานอาหาร ไม่ใช่รับประทานนะ หมายถึงว่าแบบมากินใช้โอ้โหแต่ฟูกะเขาพูดเพราะมากเลย มารับประทาน โคชิโคชิโซบะด้วยกันหรือเปล่าอ๋อโอเคโซบะปีใหม่นะครับ เฮ้กินโซบะปีใหม่กับฟูกะเหรอต้องไปอยู่แล้วแหละ <laughs> ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะถ้างั้นเจอกันตอนเย็นนะคะแล้วฉันจะรอนะ ตอนที่2ถึงจะช้าไปสักหน่อยนะครับ ชื่อตอนนะชื่อตอน คุณครูมารอฟูกะที่โรงอาหารของเกเฮน่าตามที่ฟูกะบอกนะครับ ว้าวมาแล้วชุดปีใหม่เชิญเลยค่ะคุณครู ฟูกะชุดนั้นมัน เฮ้ เป็นยังไงมันดูเป็นยังไงบ้างคะ น่ารักสุดๆน่ารักที่สุดในโลกเลยฟูกะตันในชุดกิโมโนละ ฮิฮิฮิขอบคุณที่ชมนะคะ จู่ๆฉันก็รู้สึกเขินจนอยากจะหายไปจากตรงนี้เลยล่ะค่ะเนี่ย คะขอโทษที่ทำให้ฉันต้องมาโรงอาหารในวันหยุดอย่างนั้นเหรอคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะยังไงโรงอาหารก็เป็นที่ทั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สนามรบของฉันด้วยนะ วันนี้ฉันจะใช้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพื่อคุณครูคนเดียวยังไงล่ะ โอ้โห แต่ว่าคิดแบบแค่คิดแบบนั้นฉันก็ดีใจเลยล่ะค่ะดีใจมากๆแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ฝืนเข้างานในวันหยุดใช่ไหมเนี่ย โธ่คุณครูนี่ก็แค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอกนะ รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันเตรียมวัตถุดิบ ไว้ฉันเตรียมวัตถุดิบไว้ก่อนบ้างแล้วล่ะเดี๋ยวฉันจะทำสุดยอดโซบะให้คุณครูกินเอง เยี่ยมเลยโซบะปีใหม่นะครับ เปลี่ยนชุดแล้วเข้าครัวต้องไปอีกชุดหนึ่งนะ ฉันทำซุปปลาโอแช่ไว้ในตู้เย็นทำไมในเรื่องสายใยฟูกะมันหิวทุกในเรื่องเลยวะไม่ไหวจริง หั่นต้นหอมใหญ่กับเนื้อน่องไก่ที่หมักไว้เป็นชิ้นพอดีคำ ขออภัยนะฮะถ้าสมมติว่าลงคลิปนี้ตอนดึกนี่น่าจะหิวกันทั่วหน้า เอาต้นหอมไปย่างจากนั้นก็นำเนื้อน่องไก่ทาน้ำมันต้นหอมไปย่าง ใส่น้ำตาลซีอิ๊วแล้วก็มิรินลงไปในซุปปลาโอแล้วก็ปรุงรส ต้มเส้นโซบะแล้วเอาไปสะเด็ดในน้ำเย็น สุดท้ายก็ริน น้ำซุปลงไป เสร็จแล้วค่ะคุณครู นี่ค่ะโซบะสำหรับ2ที่ กลิ่นของน้ำซุปเนื้อไก่ต้นหอมที่ผสมเข้าด้วยกัน ก็ไม่แย่เลยนะคะเนี่ย ตอนแรกฉันว่าจะเตรียมเทมปุระกุ้งเอาไว้ด้วยแต่ว่า แค่นี้ก็เหลือแล้วไม่ต้องขนาดนั้นหรอกฟุกะ อย่างนั้นหรอคะอ๋อให้ยังชั่วหน่อยนะคะ <laughs> ถ้างั้นทานให้อร่อยนะ อีตาตากิมัส จะทานแล้วนะครับ จะทานแล้วนะคะ <laughs> คุณครูนั่งกินโซบะกับฟูกะจนเกลี้ยงจาน เป็นไงบ้างคะ ถูกปากหรือเปล่าคะคุณครู บอกเลย อร่อยสุดๆ ไม่มีอะไรอร่อยกว่านี้อีกแล้ว สุดยอดเลย สมกับเป็นฟูกะ เป็นโทคิโชกิ มันชื่ออะไรนะ โทชิโคชิโซบะ ที่อร่อยที่สุดเท่าที่ครูเคยกินมาเลยอ่ะ โอ้ ครูนี่พูดเวอร์จัง แต่ว่าขอบคุณนะคะ ฉันชอบเวลาที่ได้ทำอาหารอร่อยๆให้คนอื่นทานนะคะ แต่ถ้าคนที่ชอบ อาหารของฉันคือคุณครูแล้วล่ะก็ ไม่มีอะไรน่ายินดีไปมากกว่านี้แล้วแหละ อ่ะ ขอบคุณ ที่ชวนมาในวันนี้เหรอ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันตั้งหากแหละที่ต้องเป็นฝ่ายขอบคุณน่ะ ถึงจะช้าไปสักหน่อยก็เถอะนะ แต่ก็ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นะคะ คุณครู ขอให้ยุกะมีความสุขในวันปีใหม่นะ หลังจากนั้นคุณครูกับฟูกะก็คุยกันอย่างเพลิดเพลินก่อนฟูกะจะก่อนจะพาฟูกะไปส่งบ้านนะครับ รถแท็กเตอร์ขี่เสาไฟฟ้าใช่ไหม ไม่ใช่ละ สบายดีหรือเปล่าคะคุณครูวันหยุดยาวผ่านไปแล้วนะทำไมช่วงเวลานี้ถึงได้ผ่านไปเร็วจังเลยนะคะเนี่ย ฟูกะสนุกกับวันหยุดไหม ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจนักหรอกนะคะแต่ว่า วันนี้ฉันต้องออกไปซื้อวัตถุดิบเพื่อเตรียมงานของชมรมมาสิชมรม ถ้างั้นวันนี้เป็นวันหยุดสุดท้ายแล้วนะสิ พอมาคิดดูมันก็คงจะเป็นแบบนั้นนะคะก็นะมันเป็นงานนี่แหละนะ ก็คงเป็นงานช่วยไม่ได้แหละเนาะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆครูจะไปลักพาตัวฟูกาตันไปเอง ฮะ อะไรนะคะคุณครู คุณครูจะมาลักพาตัวฉันเหรอ มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก่อนจะผ่านปีใหม่นะ ฉันเริ่มไม่เข้าใจสถานการณ์แล้วค่ะเนี่ยอยากให้ตอนที่3นะครับอยากให้เป็นไปอย่างช้าๆในบางครั้งนะครับ ก็ประมาณแบบอยากให้ช่วงเวลานี้มันผ่านไปอย่างช้าๆนะครับ ก็ดีอยู่ก็ดีอยู่ก็ดีโอเคแป๊บนึงนะ <coughs> มาต่อ ขอโทษนะคะรอนานหรือเปล่า ไม่นานเลยไม่นานเลยครูเพิ่งจะมาถึงเองเนี่ย ฉันใส่ชุดกิโมโนตามที่คุณครูบอกมาเลยอะ แต่ว่ามีเรื่องอะไรเหรอคะ พวกเราย้ายที่คุยกันดีไหมครูจะพาฟูกะ ตันเนี่ย ไปเที่ยวประมาณนั้นพาลักพาตัวฟูกะตันคะ งั้นฉันจะเชื่อครูก็แล้วกันนะคะ <laughs> เขาจะลักพาตัวก็เชื่อเขาด้วย ที่นี่คือจุดชมวิวของสกายวอล์กที่สูงที่สุดที่ฉันเคยมาเลยนะคะเนี่ย ขึ้นลิฟต์ความเร็วสูง มาแล้ว โอ้รู้สึกเหมือนแค่กระพริบตาเองอะ ว้าวมองเห็นเมืองได้ทั้งหมดเลยฮะ แต่ว่าทำไมพื้นที่ข้างใต้ถึงเป็นกระจกล่ะคะเนี่ย นึกออกอยู่เป็นพื้นแบบพื้นกระจกใช่ไหมพื้นกระจกแบบที่อยู่ตาม ที่มันเป็นสะพานกระจกอะข้างล่างแบบ ข้างล่างมันเป็นพื้นแบบสองฝั่งอะที่เห็นทะลุกันได้ประมาณนั้นประมาณนั้น ขาสั่นจนเดินไปไหนไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย ขอโทษนะคะคุณครูคุณครูช่วยจับมือฉันไว้หน่อยได้ไหมโอ้ ก็ดีนะมันจะดีนะ มันจะดีนะฟูกาตัน อย่างนี้เขาเข้าทางครูดี พอลงมาถึงพื้นแล้วก็รู้สึกรอดตายเลยค่ะ เหมือนเล่น roller coaster วิวที่ได้ดูบนจุดชมวิวมันสุดยอดมากก็จริงอยู่หรอกนะคะ คะที่จริงคุณครูเองก็กลัวเหมือนกันอย่างนั้นเหรอคะเนี่ย แล้วทำไมคนอื่นถึงยอมจ่ายเงินขึ้นไปดูของแบบนั้นกันล่ะคะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยเนี่ย พอได้ยินฉันพูดแบบนั้นก็นึกสถานที่ที่น่าไปได้ขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ สถานที่ที่จะไปนี่ก็คงไม่น่ากลัวสินะคะแน่นอนว่าจุดชมวิวก็โอเคอยู่นะคะ โอ้ย สวนสนุกนะครับ สวนสนุกสินะฉันเคยได้ยินมาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย คะในสภาพที่หยุดนิ่งสามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึง180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 1.56 วินาทีเลยอย่างนั้นเหรอคะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 39.7 เมตร หาคนขึ้นไปข้างบนนั้นได้จริงๆเหรอเขาไม่ตายจริงเหรอคะเนี่ย ถ้าโฟกะไม่อยากขึ้นก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าคุณครูอุตส่าห์ชวนฉันมาแถมยังสละเวลามาเที่ยวกับฉันอีก ฉันจะขึ้นด้วยค่ะฟูกะจะขึ้นด้วยนะคะ แต่หน้าดูแบบไม่อยากขึ้นเท่าไหร่นะ <laughs> เมาเครื่องเล่นหรือเปล่า นึกว่าจะต้องไปเกิดใหม่ซะแล้วนะคะเนี่ย คะขบวนพาเหรดใกล้จะเริ่มแล้วเหรอ ตรงนั้นสินะคะมีชื่อสหพันธ์เฮียวคิยาโคะเขียนเอาไว้ด้วยอ่ะอุ้ย นั่นน่ะเหรอความพิเศษในการจัดงานเทศกาลสหพันธ์ของเฮียวคิยาโคะที่เขาล่ำลือกันน่ะ เอ๊ะมันมีขบวนของโรงเรียนมัธยมซานไฮจิงอยู่ข้างหลังด้วยแล้วนั่นก็คือเรดวินเทอร์เหรอ อ๋ออันนี้เป็นขบวนพาเหรดที่ตกแต่งคอนเซปต์ลักษณะแต่ละโรงเรียนจริงๆนะ ถ้างั้นก็คงมีแค่เกน่าด้วยสิเอ้ยก็คงมีเกน่าด้วยสินะ โอ้มีขบวนของทรินิตี้ด้วย มาหมดอะ ย่านการค้านะครับ ขอบคุณนะคะคุณครู <laughs> คงจะหิวแล้วสินะคะฉันก็รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยเราไปหาที่นั่งพักกันก่อนดีไหมคะ คะเวลาแบบนี้ให้ไปร้านไหนก็ได้ที่อยากไปอย่างนั้นเหรอ คือว่าสั่งอะไรก็ได้ที่อยากจะสั่งเลยอย่างนั้นเหรอคะ แต่ว่าแบบนั้นมันเสียมารยาทไปหรือเปล่า ก็ได้ค่ะถ้าคุณครูว่าแบบนั้น เอ๊ะไม่ต้องเกรงใจหรอกก็รวยอยู่แล้วคนเนี้ย คุณครูกับฟูกาตันก็ช่วยกันระดมสั่งอาหารที่ดูน่ากินอย่างจุใจ อาหารดูน่าอร่อยดีนะคะแต่ว่า ไม่เป็นไรแน่เหรอคะคือว่าราคามันน่ะใช้เงินเยอะขนาดนี้กับเด็กอย่างฉันมันจะไม่เป็นไรจริงๆเหรอคะ ถ้าเพื่อฟูกาแล้วนะแค่นี้จิ๊บจอยมากเลยนี่ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ คะตอนนี้ไม่ใช่เวลามาขอโทษเหรอ จริงด้วยสินะคะคุณครูพูดถูก ขอบคุณนะคะคุณครู คงเหนื่อยขาแล้วสินะแต่ว่าเดินต่ออีกนิดนึงไหวหรือเปล่า ค่ะไหวอยู่แล้วล่ะค่ะ ถนนนะเหมือนโอซาก้าเลยเนาะ เงียบดีจังเลยนะคะ แล้วอีกอย่างนานแล้วนะคะที่ฉันไม่ได้ออกมาข้างนอกในเวลานี้เนี่ย เป็นวันที่วุ่นวายจนลืมเวลาเลยเนาะ นั่นสินะคะวันนี้วุ่นวายดีจังเลยนะคะเนี่ย ขอแค่ฟูกะมีความสุข แบบนี้ครูก็โอเคแล้ว คะ <laughs> ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเหรอคะ ฟูกะน่ะ โดนขังอยู่ในเกเฮน่าอย่างเดียวเลยไม่ใช่เหรอ ครูก็แค่อยากให้ฟูกะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างอะนะ <laughs> หยอดไปหนึ่งมุก ก็คุณครู โดนขังอะไรกันคะไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ฉันก็แค่ทำในสิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่นั้นเองค่ะ ครูรู้อยู่แล้วล่ะนะ แต่ยังไงถ้าเป็นของขวัญวันหยุดยาวสำหรับฟูกะก็คงจะดีอะนะ ถ้า ของขวัญวันหยุดยาวเหรอคะ อ๋อเหรอคะเข้าใจแล้วค่ะคุณครู โอซาก้าจริงๆนะผมว่าอยากไปเที่ยวโอซาก้าเหมือนกันนะ หน้ามันเป็นปราสาทอะ โอ้ย L2D สวยจัง หลังๆนี่ก็ทำ L2D สวยจริงๆ ฉันมีความสุขมาก
本当に嬉しいです。
มากๆเลยนะคะ
いつも
ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็รู้สึกขอบคุณเสมอเลยนะคะคุณครู
ありがとうございます、先生。先生からは
ฉันน่ะได้รับสิ่งต่างๆมากมายจากคุณครูมามากเลย
いろいろといただいてばかりですね。私の料理を誰よりも美味しく食べてくださるのは
คนที่กินอาหาร ที่ฉันทำอย่างอร่อยกว่าใคร
いつも先生で。
ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ยังคงเป็นคุณครูเสมอเลยค่ะ
それが私にとって
เรื่อง
一番のプレゼントなんです。
นั้น มันเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับฉันเลยนะคะ
なので、
เออ
先生、
พออย่างนั้นนะคุณครู
これからもお願いしますね。
ก็จากนี้ไปก็ขอรบกวนด้วยนะคะ ในหลายๆเรื่องอ่ะ นั่นแหละ ง่ายๆนะเป็นอะไรน่ารักน่ารักชิวๆนะครับดูแบบสบายๆตาไม่คิดอะไรเยอะ เวลาล่วงเลยจนดึกมากคุณครูก็เลยเดินไปส่งฟูกะที่ห้องพัก อุ้ย โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องเป็นลมเลย เฮ้ยฟูเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะแค่สะดุดน่ะอ๋อ โอเค ขอโทษนะคะพอดีข้อเท้ามัน อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ คุณครู ถลายตัวไปรับฟูกะที่กำลังจะล้ม <laughs> คุณครูคะ ฉันขออยู่อย่างนี้อีกสักพักได้ไหมคะ ที่จริงแล้วตอนนี้จะ ที่จริงแล้วถึงตอนนี้จะดีขึ้นแล้วก็เถอะนะ ขอโทษนะคะคุณครู ฉันคงเป็นเด็กที่ไม่เกเรจริงๆนั่นแหละค่ะ อันแน่ ขอซบสักนิดจะเป็นอะไรไปแล้ว คุณครูประคองฟูกะแล้วพาเดินกลับอย่างระมัดระวัง ดื้อสักนิดจะเป็นอะไรไปแล้วใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องสายใยฟูกะ ฟูกะตันฟูกะจัง <laughs> ว้าถือว่าดีนะครับสวยนะครับ L2D สวยนะผมชอบ L2D หลังๆเขาทำดีหมดเลยไม่มีอะไรจะติเลยนะหลังๆดีหมดนะ รู้หมดนะ น่ารักน่ารักน่ารัก โอเคก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ลงไปกลางคืนก็อาจจะระวังท้องไส้ใจหิวตายกันด้วยนะฮะมาดูทั้งความน่ารักทั้งความหิวนะครับ ตามนั้น เจอกันใหม่ Adios ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม